นักเรียนครับได้เวลามาเข้าแถวตรวจขยะครับ อย่าแย่งครับอย่าแย่งครับอย่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งครับ เอาเข้าแถวครับ เอาตอบคำถามพร้อมกัน หลังจากทิ้งขยะแล้วไปเข้าประตูทางด้าน ด้านหลังนะครับเอาเวลายื่นมาตรวจให้ยกขึ้นนิดหน่อยนะครับยกขึ้นให้ตรงกับกล้องนิดหน่อย ยื่นอยู่ที่โต๊ะนะครับโต๊ะสีส้มนะครับอ้าวเธอ เดินครับ แต่งกายเรียบร้อยนะครับเอายื่นครับไปครับไป ครับนี่คือการช่วยกัน เก็บขยะชิ้นเล็กนะครับของนักเรียน ห้องป หนึ่งทับสอง เป็นห้องปฏิบัติการพร้อมสอนซึ่งสอนโดย วิธีการสอนแบบ สื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้นะครับการทำความสะอาด จะปฏิบัติเป็นภารกิจประจำวันนะครับทุกวัน วันละไม่ต่ำกว่าสองรอบ เช้าอาจจะหนึ่งรอบและบ่ายอีกหนึ่งรอบนะครับเอามาครับมาครับ มาครับเด็กต้องช่วยกันทุกคน นะครับอย่างน้อยเขาได้มีส่วนร่วมได้ช่วยเล็กๆน้อยๆ นะครับเป็นการฝึก นะครับนิสัยให้กับเด็กด้วยนะครับอ้าวเข้าประตูหลังเตรียมวิชาแรกขึ้นมาครับเป็นวิชาอะไรครับ
วิชาภาษาไทย
ภาษาไทยครับเอาเตรียมขึ้นมาครับครับนี่คือห้องปฏิบัติการพร้อมสอน โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยานะครับอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญช่วย กดติดตามนะครับ Subscribe กระดิ่งแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ